สวัสดีค่ะเพื่อนๆในคลิปนี้พี่อ้อก็อยู่ตรงชานชาลาที่1ขาเข้านะคะที่ผู้โดยสารลงจากรถทัวร์ต่างจังหวัดหรือรถตู้ต่างจังหวัดที่มาส่งด้านหลังนะคะเดี๋ยวพี่อ้อจะพาเพื่อนๆเดินตรงไปซื้อตั๋วไปบางพลีนะคะ มีเพื่อนๆถามมาว่า
โย
รถหมดกี่โมงพี่อ้อก็เลย ถ่ายคลิปไปด้วยเลยนะคะว่าไปขอเบอร์โทรเขาเนาะเพราะว่านี่มันก็ 2 ทุ่มแล้วแล้วเขาก็อยู่ตรงยังมาไม่ถึงนะคะจะได้ให้รถเขารอหรือว่าให้เบอร์โทรไปนะคะไปขอเบอร์โทรเขาเนาะ
สวัสดีค่ะรถตู้บางพลี ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยค่ะ
ติดต่อรถคันไหนครับ
ผู้โดยสารเขากำลังมา
ผมรอไม่ได้นะ
รอทันไหม
รอไปข้างหลังนะครับมีรถถึง3 ทุ่ม
ขอเบอร์พี่หน่อย
อะ
ขอเบอร์พี่หน่อย
เบอร์อะไรวะ
เบอร์พี่อ่ะ
090
090
963
963
5337
5337 เก้า
พิมพ์ดิ พิมพ์ให้พี่ดิ มองไม่เห็น 096
096
23 283
283
8841
8841
ตอนเช้าเราเปิด คันแรกกี่โมงอ่ะ
ตี 3
อ้าวตีไหนแน่
ตี 3
ตี 3แล้วใช่ไหมตอนนี้เปิดตี 3แล้วถ่ายวิดีโออยู่นะ ตอนนี้ มันเป็นคลิปเก่าอ่ะผู้โดยสารมันไม่อัปเดต ตี 3แล้วก็ ตอนเย็น
ปิด 3 ทุ่ม
3 ทุ่มคันสุดท้าย3 ทุ่มใช่ไหมแล้วก็ค่าโดยสารตอนนี้กี่บาทละ
70 บาท
70 บาทเห็นหน้าไหมวะ เห็นหน้าคนพูดไหมเห็นหน้าวินไหมนี่
คนดังเนี้ยเนี่ย
ไหนบ้างหรือเราจะลงไหนบ้างรถที่เขาผ่านนะคะอันนี้เลยตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆ
เขาจะเดินทางไปไหนเขาเข้ามาถามหมดแล้วเนี่ย <laughs> ค่าโดยสารเพิ่มเป็น70 บาทแล้วฝั่งนู้นก็มา70 บาทเหมือนกันใช่ไหม
70
เปิดตั้งแต่ตี 3เบอร์โทรเดี๋ยวให้ไว้ โอเค อันนี้คือเบอร์ติดต่อตั้งแต่เช้าตั้งถึงเย็นเลยใช่ไหม thank you แล้วก็ซื้อตั๋วแล้วก็ไปขึ้นรถตรงนู้น
เนี่ยเดี๋ยวจะสแกนในนี้ได้นะดูตารางเวลาเนี่ย
อ๋อมีสแกนตารางเวลาด้วย มีสแกนตารางเวลานี่สแกนจ่ายตังค์ มีสแกนตารางเวลา เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปก็ได้ โอเคเดี๋ยวถามเอาก็ได้ผู้โดยสารส่วนมากเขาก็จะถามเอาเนาะ เรียบร้อย
สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปที่พี่อ้อแนะนำทำให้ดูนะคะก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อด้วยนะคะสำหรับเพื่อนที่อยากให้กำลังใจพี่อ้อนะคะก็กดปุ่มขอบคุณด้านล่างให้พี่อ้อได้นะคะขอบคุณค่ะสนับสนุนพี่อ้อหน่อยนะคะสวัสดี